สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวชาวนาเตรียมเฮนะคะ รอฟังข่าวดีจากรัฐบาล พร้อมที่จะเคาะค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ตั้งเป้าเพิ่มรายได้เกษตรกรทั่วไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งสสพิษณุโลกนะคะ พรรคเพื่อไทยก็ได้มีการเปิดเผยว่า ที่ผ่านมานะคะ เกษตรกรได้สอบถามถึงมาตรการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่นั่นเองค่ะ ตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ว่ารัฐบาลจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อเนื่องหรือไม่ ซึ่งการสอบถามไปยังกระทรวงพาณิชย์ ทราบมาว่าคณะกรรมการบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขนะคะ จะมีการหารือภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งก็นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำน้ำท่วมนาข้าว และก็พืชไร่ต่างๆนะคะ รัฐบาลพร้อมที่จะชดเชยให้กับเกษตรกรทุกกลุ่มที่พบว่าพื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมทั้งหมดนะคะ พร้อมทั้ง มีการเสนอให้ปรับจำนวนเงินช่วยเหลือจากเดิมไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบหก บาทต่อไร่ไม่เกิน สามสิบ ไร่นะคะ และในขณะที่พืชไร่พืชสวนต่างก็มีการเสนอปรับราคาชดเชยขึ้นตามไปด้วยนะคะ ซึ่งพรรค เพื่อไทยนะคะก็คือรัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ มีความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มตั้งเป้าหมายฝันร้ายเกษตรกรในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาที่เกษตรกรยิ่งทำยิ่งจน ทั้งนี้รัฐบาลตระหนักว่าเกษตรกรก็คือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ดังนั้น หากสามารถยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ราคาสินค้าเกษตรมีการปรับตัวดีขึ้นจากช่วยยกระดับเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้นตามไปด้วยอย่างแน่นอนค่ะ